สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องทนายพากินพาเที่ยวนะครับ อีกคลิปหนึ่งเด้อครับ คลิปนี้ก็ อยู่วัดแก่งตอย บ้านโอดตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดง อีกคือเก่าครับผม พามาเบิ่งความคืบหน้าเนาะ ในการสร้างองค์พญานาคนะครับ ของทางวัดเพิ่นนะครับ ตาม คลิปที่แล้วนะครับ ผมกะพา มาเบิ่งนะครับเนาะการสร้างองค์พญานาคนะครับ ของวัดเพิ่น นะครับ ที่เพิ่นกำหนดสร้างไว้ สององค์ นะครับ นะครับ สร้างไว้สององค์ นะครับ อีกองค์หนึ่งเพิ่นก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนองค์หนึ่งเพิ่นก็กำลังสร้างเด้อครับกำลัง สร้างตัว องค์พญานาคอยู่ครับ เพิ่นก็ กำลัง นี่ครับที่เห็นข้างหน้านี่นะครับ กำลังก่อสร้างเป็นตัว องค์พญานาคนะครับ ตามที่ทำสร้างเพิ่นเพิ่นก็ว่าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือสิได้ลงสีขึ้นมา ถ้าโชคดีก็ ช่วงสิ้นปีปีใหม่ก็คือสิฉลองขึ้นนะครับ นี่ เพราะว่าช่วง ตุลาพฤศจิกานี่ก็ฝนก็สิบ่ค่อยตกปานใดนะครับเพิ่นก็สิเร่งงานได้เนาะ ก็ว่าจังซั่นนี่ครับนี่ก็องค์ หนึ่งที่เพิ่นสร้างบ่คันแล้วนะครับ ที่ผมอยู่นี่ก็คืออยู่ บริเวณนอกวัดครับ ตรงท่าน้ำ ของวัดแก่งตอยครับที่เห็นเนี่ยคือ อ่าแม่น้ำเซครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำเซ นี่ นี่ก็เป็นศาลานะครับ มา นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่มานอนเด่นมาคุยกันนะครับนี่ เป็นศาลา ชมบรรยากาศนะครับ ริมน้ำ ตัวนี้ก็เป็นสวนนะครับ สวนยอมนะครับที่พระอาจารย์เพิ่นมาเฮ็ดไว้นะครับ ริมแม่น้ำเซ่ครับผม นี่ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ท่าน้ำนะครับริมแม่น้ำ เซ่ นะครับ หน้าวัดแก่งตอยเด้อครับนี่ เนี่ย ริมแม่น้ำครับ นี่ด้านนี้ก็คือวัดนะครับ ด้านหน้าก็เป็น องค์พญานาคที่เพิ่นสร้างเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งทั้ง ริมแม่น้ำนะครับท่าน้ำแล้วก็ พามาเบิ่งแม่น้ำเซเด้อครับ นี่ครับทางลงครับ นี่ก็องค์พญานาค ถ้าเอาอาจารย์นำนะอาจารย์เพิ่นมาตรวจ <laughs> ตรวจงานนะ <laughs> ไอ้สร้างมันก็จังว่าไอ้เดือนเมื่อกี้กาสิลงสีขึ้นมาคันโชคดีขึ้นมาไอ้ลงสีขึ้นมาถามเพิ่นมาหันนี่ครับ ครับ ว่า ครับ เมื่อแรกก็สิลงสีแต่ว่าไอ้ตรงเสียนเพิ่นก็สิบ่คันแล้วติครับ นี่ครับพญาศรีสัตนาคราชครับ นี่ทางด้านนี้ ทางด้านนี้พญาศรีสุโธนาคราชครับ อันนี้ก็ทางลงเด้อครับ ทางลงไป ให้อาหารปลาไปเบิ่งปลาครับ ส่วนลอยกระทงก็ตรงนี้ก็ ลงไปลอยกระทงนะครับ ถึงปกติสมัยก่อนนะเนาะก่อนโควิดมานี่ครับ ผมก็จัดอยู่ จัดทุกปี แต่ช่วงหลังลอยกระทงโอ้เรื่องไอ้อันนี้นะ โควิดมานี่ผมก็บ่ได้เฮ็ดนะครับทางวัดเพิ่นก็จัดอยู่ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ ด้านหน้า ของวัด สวยงามครับเงียบสงบ ผมก็มาสวดมนต์นะครับทุกวันพระนะครับผมมา ขันมาพอช่วงใดเพิ่นวันพระก็ลงมาสวดน้ำเพิ่นประจำครับ นี่ครับ บรรยากาศ ด้านล่างของ ท่าน้ำนะครับ วัดแก่งตอยตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ทางลงมา ท่าน้ำครับ นี่มา ให้อาหารปลาครับ อาหารปลาเพิ่นก็ มีให้บูชาครับ ตั้งอยู่หน้าพระวิหารหลวงพ่อ ใหญ่องค์แสนครับ ตามกำลังศรัทธาครับ ลงมาให้อาหารปลานี่ครับตรงนี้นะครับนี่ แม่น้ำเซ จะฝ่าไข่เบิร์ดที่ไรไปถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวจะหมดก่อนเนี่ยไปถ่ายรูปปลาก่อนบรรยากาศเด้อเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศแม่น้ำเซครับ ตัวนี้กับแพร่เพื่อนนะครับสำหรับสำหรับใช้ ลากจูงนะครับ ซักขามไว้ทั้งผุนครับตอนนี้เสือกขาดครับ เอาไปบ่ได้ครับก็เลยอยู่นี่ครับ สำหรับประชาชนนะครับ ใส่ขามไปขามมาครับเนี่ย ฟังนนครับ ขึ้นมาจังหัน มาเพ่นครับมาวัดนะครับ ก็ใส่นี่นะครับนี่ ใส่แพร่นี่นะครับ ขามไปขามมาตอนนี้เสือกขาดครับ บรรยากาศสวยงาม ครับ ตอนนี้ก็มาหอด ตรงแพนะครับ สำหรับ ให้อาหารปลานะครับทางวัดเพิ่นจัดให้นะครับ นี่บรรยากาศแม่น้ำเซ่เด้อครับ แม่น้ำใหญ่พอสมควรอยู่ครับยาวอยู่ครับ นี่ ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ก็บ่ใหญ่เท่าแม่น้ำมูลน้ำซีหรอกครับแต่ว่าก็ เลี้ยง ผู้คนเลี้ยงประชาชนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำนี้หลายจังหวัดหลายอำเภอครับ นี่ครับ อู้ปลามีแต่ตัวเยอะๆเลยเห็นบ่ นี่ครับ ทั้งผีก็ลงไปพุ่นนะครับ เขื่อนปากมูล ไปพิบูลไป แม่น้ำสองสีพุ่นนะไปประจบกันก็แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำมูลครับแล้วก็แม่น้ำโขงครับลงไปทั้งผี ทั้งพิบูลโขงเจียมครับ นี่ครับบรรยากาศ เร็วในเด้อ หันเร็วโพด คนไทยก็เริ่มเวียนศีรษะแล้ว ครับ บรรยากาศสวยงาม ทางด้านนี้ก็ไปทางบ้านท่าเมืองคนนะครับท่าโบแบงคนนะครับออกไปทางเครื่องในคนนะครับ อ่าครับมาเบิ่งปลาครับ นี่ ปลาที่อาจารย์มาเลี้ยงไว้ครับ แต่ก่อนน้ำท่วมหมดเลยหลายหลายครับช่วงน้ำท่วมไปน้ำน้ำนอกก็มีครับ
อืม
นี่กลับมาใหม่ครับเนี่ย ส่วนมากปลาบ่มีเกล็ดเนาะเห็นบ่
ก็ สบาย
ปลาสวายบ่
อืม
นี่มีตัว ตัวใหญ่ๆเด้อครับนี่เขตอภัยทานครับ ปกติสิเห็นเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ ไม่ใช่บุนี่แต่สิเห็นเป็น เป็นเขียนไว้เขตอภัยทานอยู่ครับ อืม อืม โอ้ ปลามีตัวใหญ่ๆครับ อู้
เมื่อเขารูปหัวเด่นอยู่
ว้า
เดี๋ยวคุณ
น่ะ เอ้ย ตัวหนึ่งสิบกว่าโลนะสิบยี่สิบโลได้เลยนะเนี่ย นี่โอ้
อันเนี้ย
อืม แต่ก่อนเนี่ยหลายกว่านี้
อืม
ครับ แต่ก่อนในน้ำใสเนาะปกติคันบ่แม่นหน้าฝนนี่น้ำจะใสครับเห็นหอด ตัวปลาอยู่ใน ในน้ำครับ ตอนนี้น้ำขุ่นจังหน่อยครับน้ำมันขุ่น น้ำไหลฝนตกครับส่วนนี้ตกบ่อยอยู่ ตกเกือบขั้วมือครับแถวนี้เกือบทุกวัน น้ำเลยขุ่นจังหน่อยก็เห็นแต่ปลาเนี่ย แต่ว่าขนาดน้ำใสปกตินี่ แน่ลงไปในน้ำนี่ก็เห็นปลาครับเห็นว่าหลายหลายครับ บรรยากาศโอ้ นี่ครับลงไปทาง เขื่อนปากมูลลงไปทางทาทาศิลานะครับ ไปทางพิบูลไปทาง ร่วมกับแม่น้ำมูลลงแม่น้ำโขงคนนะครับเนี่ย ยาวครับ เป็นแม่น้ำที่สายที่ยาวพอสมควรครับ กินหลายอำเภอหลายจังหวัดอยู่ครับ ทางสปป.ลาวเพิ่นก็เอิ้นแม่น้ำเซกันเซบกคือกันเซนั่นเซนี่ครับ ผม
นี่จังได
แต่ว่าคนละสายอยู่หรอกครับคนละหม่องอยู่แต่ว่าก็เอิ้นคือกันเอาไหนๆๆมาให้อาหารปลานำมาทำบุญนะครับว่าให้อาหารปลาก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งเด้อครับ
เดี๋ยว
หน้าวัดเพิ่นเนี่ยครับ แถวนี้ครับ
อืม
ประชาชนก็ฮู้กันนะครับเพิ่นบ่มาหาปลาไก่แถวนี้ครับ รัศมี ร้อยสองร้อยเมตรห้าสิบเมตรเนี่ย บ่ให้มาหาครับปลา เป็นเขตอภัยทาน
อืม
ญาติธรรมผู้ใดก็อยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็มาเด้อครับ เป็นวัดสมัยเก่าสมัยโบราณครับ พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับวัดป่ามีวัตถุโบราณหลายครับอยู่นี่ครับ เงียบสงบ อู้เสียง ป่า
แต่หลุนพ่อแม่
อืม
ปลา
อ่า อืม มีช่วงหนึ่งน้ำท่วมเบิดแถวแถวนี้แนวทั้งวัดก็ท่วมทั้งวัดเลยครับ แถวนี้มองยืนนี่ก็ท่วมเบิดครับ หุ่นล้นไว้หุ่นครับจนท่วมวัด ปลาจักไปใส่ มาใหม่ครับเนี่ย อืมอืม ตอนแรกว่าสิ พาขี่แพข้ามไปฝั่งนั้นนะ มาเสือขาดแล้วท่าน บ่มีมีแต่แพอยู่นี่ครับเลยบ่ได้ข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งทางนั้นบ่แม่นอำเภอดอนมดแดงเด้อครับ เป็นอำเภอตระการพืชผลนะครับ นี่ วัดนี่อยู่เขตรอยต่อของอำเภอดอนมดแดงครับกับอำเภอตระการพืชผล ครับ ฝั่งทางนั้นเป็นอำเภอตระการนะครับ พืชผล ครับผม วันนี้ก็ทนายกับพามาเบิง วัดเนาะ เบิงการก่อสร้างพญานาคของวัดแก่งตอย ว่าเพิ่นสร้างคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นแล้วแล้วบ่อีกตัวหนึ่งไอ้องค์หนึ่งที่เพิ่นสร้างแต่ก่อนนั้น เพิ่นเฮ็ด อ่าเกตเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วบ่ก็ พามาเบิ่งแล้วเด้อครับว่าเพิ่นสร้างเสร็จสรรพเรียบร้อยหนึ่งองค์นะครับเหลืออีกหนึ่งองค์ก็กำลัง ก่อสร้างอยู่ครับผมแล้วก็พามาเบิ่ง บรรยากาศ ท่าน้ำของวัดเนาะ บริเวณแม่น้ำเซ แต่ก็มาทำบุญนะครับให้อาหารปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทนายก็ ขอปิดคลิปไปแค่นี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ